หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่องสรรหามาทำนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่จุดชมวิวของบ้านเรานะคะ คือบ้านเพชรเหนือนะคะ หมู่ที่เจ็ดเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูหลักกิโลเมตรกันก่อนนะคะตอนนี้เราก็อยู่ด้านหลังของหลักกิโลเมตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี ภูเขียวยี่สิบสองกมนะคะ แก่งค้อสามสิบกมชัยภูมิเจ็ดสิบแปดนะคะ เรามาดูอีกข้างนึงกันค่ะ บ้านแท่สิบสามนะคะหนองเรือสามสิบเอ็ดขอนแก่นเจ็ดสิบสองจ้า ก็บ้านเพชรเหนือกมศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวจุดชมวิวกันขอไปค่ะ
สองสาม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ประมาณเหมือนกับว่าเป็นที่พักนะคะ นี่เป็นที่พักให้แบบหลบลมนะคะ
เข้าไปเข้าไปเบิ้ง
ก็จะมีสองทางนะคะ ก็จะทางนี้แล้วก็ทางนี้เราเข้าไปดูกันจ้า ก็จะมีที่นั่งสองสามชั้นสามสามเตียงนะคะ ที่ก็จะเป็นเตียงนี้ก็จะเป็นชิงช้านี่ก็จะเป็นเตียงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิว
มีหนังสือพิมพ์ด้วย
เช็คอินแบบเต็มๆกันนะคะ ไปดูกันเลย
สองสาม
นี่นะคะก็จะเป็นดอกทานตะวันที่สวยที่สุดเลยทุกคน ว้าว แต่มันก็จะเหี่ยวนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคนมารดน้ำต้นไม้นะคะ นี่เราก็จะเห็นตัวหนังสือนะคะ ผ่านมาเราก็จะเห็นตัวหนังสือแบบนี้เลย ก็จะเขียนว่าฮักนะเพชรเหนือหมู่บ้านคุณธรรมพอเพียงนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่อบอุ่นอบอุ่นสบายสบายนะคะดอทเชภูมินะคะ
แอดปะ
ดอทก็ได้หรือปักหมุดตำแหน่งนะคะ นี่ทานตะวันหน้าใหญ่มากเลยอะทุกคน
เนี่ย
<laughs> ใหญ่มากแต่มันกำลังจะร่วงค่ะ คือดอก เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่จุดข้างบนนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย
สาม
นี่นะคะเราขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดเราก็จะเห็นว่ามุมนี้คือเย็นมากแล้วก็สบายนะคะ ก็จะมีดอกไม้
นี่
นาชนิดสวยมาก ตัดคลิปตัดคลิปแล้วก็มาเลย
สองสาม
แล้วก็คุณนายตื่นสายตรงนี้นะคะ ก็จะมีสองซุ้มนะคะ ที่จะเป็นคุณนายตื่นสาย แล้วก็ดอกดาวเรืองก็จะมีตรงข้างหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายบ้านเพชรเหนือนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอจ้ามาตอนไหนได้หมดจ้าแม่ หมู่ที่เจ็ดนะคะ ตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจ้าแม่
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะคะก็อย่า
มาถ่ายรูปก็ได้
ใช่ค่ะ แค่ไม่เก็บนะคะ คือฟรีจ้า คือแบบฟรีตรงไหนรู้ไหมคะ ตอนแรกก็มีการหันลมแล้วเขามาทุบอะเอาไปขายละมั้งหนึ่งอัน ก็ผู้ใหญ่บ้านมาเห็นก็เลยเก็บไปหมดเลย เรียบร้อยเลยแม่ ตรงนั้นมีสยามค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม